มาเด้อพี่น้องครับมากินนำกันครับผม
อร่อยจังเลย
อื้อหือ
ด้วย
อร่อยไหม
ครับพี่ครับ
ทุกคนอร่อยมากเลยครับ
อืม
อืม
อร่อยมากเลยครับทุกคน
อืม ครับ
อืม
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมากินไส้กรอกอีสานกับส้มต
กับตำถั่วนะลูก
ตำถั่ว
ำถั่วแล้วก็
เอา
ตำรวจ
อ่อนๆ
ผักผล
ครับ
เด้อพี่น้อง
ไม้แล้วก็พริกด้วย
นี
โอเค
่ ส้มผัก คุณย่าทำ
มันมีโซ่ผัง
ใคร
ด้วย
ส้มผักด้วย
ชอบกินไส้กรอกยกมือขึ้น
หนู
ชิป
โอ้ยเกือบไม่ได้กิน
จิปปิจิป
ไม่ได้กินหรอก
อืม
ปิจับปะจับปะ
อ่ะกินเลยครับหยิบเลยครับ
อ่ะกินเลยลูกกินเลย
หยิบเลยใครจะกินไส้กรอกหยิบเลย
นี่ทุกคน ข้าวอีสาน
อยากกินไหนเอาเลยลูก
ครับจับจี น้ำ
โต
นี่ไงเฮยยูฟัง
ยอ
ลองลองลอง
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
อร่อย
โอ้
หืม
มากทุกคน
น้องน้องน้อง
ไม่ร้อน
ร้อนเหรอลูกไม่ร้อนไม่ร้อนลูกไม่ร้อน
ไม่ร้อนพี่ไฟฟ้ายังหยิบได้เลย
เออขอบคุณครับเอาลูก มาเด้อพี่น้องครับมากินนำกันครับผม
อื ม อร่อยจังเลย
อื้อหือ
ด้วย
อร่อยไหม
ครับพี่ครับ
ทุกคนอร่อยมากเลยครับ
อืม
อืม
อร่อยมากเลยครับทุกคน
อืม ครับ
อืม
อืมต้อง
ครับอร่อย
พริกบ้าง
อืม อยู่สวนพี่น้องหอมหอม
อืม
เตรียมตำถั่ว
อืมอร่อยจัง
อืม
ถึงเมื่อตำถั่ว
เลย
เลย
พร้อมไหม
อร่อยมาก
แม่แม่ถึงแม่
หืม
อืม
ลุงเป้เหรอ
สมผักนี่แหละพี่น้องแซ่บๆเลยเข้ากัน
ทุกคนครับ
อร่อยมากเลยครับทุกคน
อืม อร่อย อืมอร่อย หมดทั่วพี่น้อง
ไส้กรอก
คุณจ๋าครับทุกคนอร่อยมากเลยเสีย
อืม
อืม
ไม่ตัดตัวนี้นะครับ
ผมพี่ไฟฟ้าอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ ของโปรดผมเลยทุกคน
อืม
ถ้าเป็นของโปรดใครก็อย่าลืมตอบคอมเมนต์มาได้ครับ
อืม
เขาชอบกินเหมือนกันใช่ไหม
นิดหน่อยมากินพี่น้อง อืมนะ แต่มาพริก
อืมอร่อยจัง
ที่สวน
อร่อยมาก
อร่อยมาก
พริกไหมมันบ่เผ็ดได้มันหอม เผ็ดอยู่จะเผ็ดหน่อย
กินบักถั่ว
พี่น้องว่า กินมาพริกกินขนม
อืมอร่อยมาก อร่อยครับคุณผู้ชม อ่ะ แบบนี้
อืม
อร่อยจัง นะครับ
เด็ดน้ำอายพี่น้อง พี่น้องผู้ใด
จังเลย
พี่น้องผู้ใดสนใจทักเข้ามาได้เลยครับพี่น้องไส้กรอก ต้มผัก แจ่ว นวดเนาะ
ค่ะ
อร่อย
ไว้ให้ลูกไปกินเรื่องเรียกแหละ
อืม
นิดหน่อยพวกนี้กินเรื่องเรียกเสมอ
ตอนนี้หน่อยกินข้าวแต่กินใส่กล่องกินหลาย
มึงได้เบื่อกระทอดไข่ มัน
ๆโคตรเผ็ด บอกพริกบานเผ็ดยัง
ไม่เห็นเผ็ดเลย
อืมเหรอ รสชาติยังไงไส้กรอกอ่ะบอกท่านผู้ชมสิ
อร่อย
รสชาติแบบ
เป็นไงลูก
ก็เหมือนเนื้อปกติแต่แตกต่างกันไปครับจะเป็นแบบ เหมือนเนื้อหมู ครับที่แบบ
เพราะเนื้อหมูเรากินเนี่ย
สับๆเข้าไปข้างในนี้
เข้าไปตัวนี้ครับ
กินกับอะไรอร่อยไส้กรอก
ได้ต่อครับ
กับข้าว
กับข้าวได้ต่อครับ
เหรอกินกับข้าวเหนียวอร่อยแล้วลูก
ครับ
ขึ้นแป๊บเดียวก็จะอิ่มแล้ว
อร่อย
หนูกินคำใหญ่
ว่า
แน่นอะ ไส้กรอกเด้อจ้าผู้ใดสนใจกระทักได้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บอีหลี
ครับ
อืม
อร่อยจัง
อร่อยจัง
พี่น้องมันว่าอยากกินอยากเห็นกินเป็นครอบครัว มาแล้วครับพี่น้อง ครับ อร่อยเนาะ
ป้าป้าครับผมหล่อไหม
หล่อ
ป๊าป๊า
ผมพูดจริงนะแต่ผมไม่ได้แอคผมไม่ได้โม้ ก็คนมันหล่อนะครับทุกคน
มาดูล่ะ หล่อไหม
มีแฟนยัง
ป๊า
ยังครับ
โรงเรียนอะ
จะมีแฟนแล้ว
เอ้า แม่ไม่ให้มีแฟนนะ
หนูได้มีแฟนแล้วเหรอ
พี่สายฟ้าเขายังไม่มีแฟนเลยเขายังตั้งใจเรียนหนังสือเลยหนูจะมีแฟนได้ไง
ใช่แล้วก็พี่โสดด้วยนะ
อืมหนูอยู่อนุบาลเอง จะมีแฟนใครให้มีแฟน
หนูให้บอกว่า มา 1/2
อ่ะ
ในวันหนึ่งและสองมีแฟนได้ไง
ใจ
บอกกับบ่ท้องพี่น้องเดี๋ยวเว้าอยู่บอกเป็นได้เพิ่นนี่
ค่ะ น้อง
<laughs>
อร่อยจัง
เรียกคุณตาคุณยายกันด้วยหน่อย
อืม
หมูปูปู
คุณตาครับคุณยายครับ
อุ้ยปูหยิบ
เดินมากินด้วยกันนะครับ
เต็มปากไป
ทุกคนด้วยครับ
อยากกินอะไรดิ
ชอบสูตรและไฟมา
ได้ดิเหรอ
สับแม่จับอายุรอด
มา
ชอบปากแล้วนะคะ เอาอะไร อ่ะ คอ
<laughs> เอาน้ำไหม ขอน้ำ
ค่อยๆกินเนี่ย
อร่อยมาก ครับครับ
กรอบๆไหม
กรอบมากเลยครับ
สมพักกับหมกตัวของกันครับ
ครับ
ครับ
วิแมลงเข้าอ่ะ
ไปด้วยอยู่กินน้ำก่อน
มีปาก
โอ้ยคนนี้ โอ้ย
ไปยั่ว
อิ่มแล้ว
ไปยั่วอันนี้เอา
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วก็ไปรอไป
ไปรอไป
โอเค
ไปแล้วพี่น้องคนหนึ่งอิ่มนะ ขึ้นมา หล่อเลยแบบนี้
แม่ก็อิ่มแล้วเอา ท่านผู้ชมดูนะคะ เนี่ยเด็กดื้อจะเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้ค่ะ
ใช่
ใช่ไหม เนี่ยดูไว้เลยนะคะดูในคลิปเลย ดูในคลิปเลยนะเด็กดื้อก็จะหน้าตาแบบนี้แหละหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้แหละ อะไร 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 อะไร
ไส้หลายพี่น้อง คือเราไส้หลาย เนาะ
อะไร
อะไรลูก
เด็กดีก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เด็กดี
พี่สายฟ้าเหรอ
ใช่
เด็กดี
พี่สายฟ้านี่เด็กดีนะคะก็จะหน้าตาแบบนี้ดูไว้นะคะ ส่วนเด็กดื้อก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เอาไม่ใช่เหรอลูก <laughs> โอ้ มองไม่ใช่เหรอ หนูเป็นเด็กอะไร ฮะ
เด็กดีลูก
เด็กอะไรนะ
เด็กพอใจ
เด็กพอใจ พอใจจะเป็นแบบนี้ เหรอ ฮะเด็กพอใจจะเป็นแบบนี้
ก็
ไป
แป๊บนึง
อ่ะอ๋อเด็กดีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เด็ก
ใช่หน่อย
เด็กดื้อก็จะ
ใช่หน่อยไม่ใช่ไง
แง่
อะไร
ขี้อ่อนมาทุกคนพี่น้อง
อะไร อะไร
ยันจะก็เลยลื่น
อื
น้ำน้ำน้ำ
ม
น้ำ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 
ยันก็เลยลื่น แม่หอมไอ้หลายกับบ่ได้
นะครับหอมบ่อย
ครับ
แม่หอมไอ้หลายกับบ่ได้ก็สิมาให้เพิ่นสำคัญกว่าแล้วพี่น้องว่าอยู่
อืม อาบน้ำยังวายุ
อาบน้ำแล้ว
ยัง
จะอาบให้เหรอ
อาบแล้ว
อาบแล้วทำไมมอมแมม
เอา พูดทำไม
เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมือนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
สวัสดีค่ะ
อยู่มาแล้วอยู่มา
กดแชร์ให้กับช่องจ้าจ๋าชาแนลกับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์แล้วก็
อยู่มาแล้ว
หญิงเป็ดแซบเวอร์แล้วก็สายว่าชาแนลด้วยนะครับ
หญิงเป็ดแซ่บเวอร์ หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่
ใช่ครับงั้นก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่สวัสดีแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบายครับ